ใครดุไหมไม่ทุกตัวนะส่วนใหญ่จริงๆก็จะ friendly ชอบสังคมอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเจอดุเนี่ยก็น่าจะเกิดมาจากความด้วยตัวที่เขามีความมั่นใจสูงนะเพราะฉะนั้น เวลาเวลาเล่นอย่างเงี้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ PopPop PET มากับรายการ Pet Parade รายการที่จะพามาเรียนรู้น้องหมามากขึ้นนะครับผมเอ็มซีอันยองนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับคุณนัทนะครับสวัสดีครับวันนี้แขกรับเป็นหมาใช่ไหมครับ
เป็นหมาแน่นอนครับฉายาแบบหล่อเท่ smart ใครเห็นก็ต้องแบบว้าวแต่นิสัยจริงๆคือติ๊งตองนะติ๊งตองนะบ้องนะเดี๋ยวเรามาเจอเขาเลยดีกว่า
โอเคครับเชิญครับฮู้ฮู้
ดีมาก
พันธุ์นี้ฮอสกี้
ครับ
มาจากประเทศไหนครับ
รัสเซียครับพวกไซบีเรียอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เห็นวิดีโอนะครับปกติเออเบื่อแต่ตอนหิมะตกมีความสุขโอ้หิมะตกอยู่หิมะตกอยู่แล้วก็เล่นข้างนอกทั้งวันแล้วก็ไม่กลับมาแล้วก็ไม่กลับมาบ้าน
สนุก เขาจะมีความคิดที่แบบว่าเฉียบแหลมนะไม่ฟังใครนั้นอ่ะความคิดฉันน่ะถูกเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราจะเลี้ยงเขาอ่ะต้องฝึกบ่อยๆนะไซบีเรียเนี่ยต้องฝึกบ่อยๆใครดุไหมไม่ทุกตัวนะส่วนใหญ่จริงๆก็จะ friendly ชอบสังคมอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเจอดุเนี่ยก็น่าจะเกิดมาจากความด้วยตัวที่เขามีความมั่นใจสูงนะเพราะฉะนั้น เวลาเวลาเล่นอย่างเงี้ยควรปล่อยให้เล่นได้แต่ไม่ควรปล่อยให้เล่นด้วยกันแบบนานๆเล่นปุ๊บไป switch off มันแยกกันก่อนสักพักหนึ่งแล้วค่อยเล่นใหม่ถ้าเกิดเราปล่อยให้เล่นนานปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าอารมณ์มันจะขึ้นสูงพอขึ้นสูงเนี่ยสักพักหนึ่งเริ่มโมโหแหละพอเริ่มโมโหจะเอาชนะกันนะ
พันธุ์นี้มีสีอะไรครับ
พันธุ์นี้ก็มีทั้งสีขาวสีดำสีเมอร์มีหลายสีอยู่นะฮะ
แล้วตอนนี้มีสองตัวใช่ไหมครับสีตาไม่เท่ากัน
อ่าใช่ครับสีตาบางตัวอาจจะเป็นข้างหนึ่งฟ้าข้างหนึ่งดำฮะแต่จริงๆถ้าเกิดอธิบายในเชิงการแพทย์หมอก็จะบอกว่ามันเกิดจากยีนด้อยนะครับเป็นยีนด้อยของเขานะฮะโรคประจำที่จะพบเห็นบ่อยก็น่าจะเป็นโรคพวกข้อเสื่อมฮะข้อสะโพกเสื่อมนะฮะอันนี้ก็ต้องคอยไปตรวจนะคอยดูนะครับแล้วบวกกับที่เขานิสัย
อืม
active ตลอดเวลาชอบกระโดดชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นนะก็ระวังด้วยนะครับ
อืม แล้วน้องอายุเท่าไหร่ครับ
น้องยังไม่ขวบเลยครับ
ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แต่โตขึ้นอยู่
แต่ใช่เดี๋ยวจะโตอีกนะฮะ
เราพันธุ์นี้มาจากฤดูหนาวใช่ไหมครับเอองานต้องเปิดแอร์ทั้งวันเหรอครับ
เราปรับสภาพเขาได้แต่ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับอยู่ได้ร้อนได้เลยขนาดนั้นก็คือถ้าเราจะไม่เปิดแอร์ต้องมีพัดลมให้เขาคือสภาพในบ้านก็อาจจะต้องไม่ร้อนนะฮะแล้วก็ระวังเรื่องเรื่อง heat stroke
อ๋อ
อาจจะเกิดกับเขาได้ง่าย
ผมอยากรู้นะครับพันธุ์มาลามิวต์และพันธุ์ฮอสกี้ต่างกันยังไงครับ
อลาสกันน่ะตัวเขาจะใหญ่ใหญ่กว่าเยอะเลยคนมักจะชอบเข้าใจผิดนะฮะแต่จริงๆถ้าเกิดมองที่ลักษณะเขาอะครับอย่างอลาสกันเนี่ยหน้าเขาจะบานๆหน่อยตัวใหญ่หน่อยแต่ว่าถ้าเป็นไซเนี่ยเขาจะดูแบบหน้าเรียวหน้าเพียวๆหน่อยให้ดูที่ช่วงหน้าแก้มนะฮะ
อ๋อ ก็เลยผมได้ยินว่าคนสันๆใช่ไหมครับ
เป็นขนสองชั้นครับหนานะฮะฟูนะครับวิธีการอาบน้ำเขาก็อาบน้ำทั่วไปแต่ว่าเรื่องการเป่าขนอาจจะเป่านานหน่อยเพราะขนเขาสองชั้นก็ดูแลก็โดยทั่วไปนะเป่าให้แห้งแล้วก็คนบำรุงเขาอาจจะใช้พวกน้ำมันตับปลาเสริมเข้าไปในอาหารอย่างเงี้ยครับให้เขาได้มีขนที่นุ่ม
อ๋อ แล้วพันธุ์นี้มาจากฤดูหนาวก็เลยต้องกินอาหารร้อนไหมครับ
คือจริงๆเรื่องนี้อยู่ที่การปรับสภาพมากกว่าเขาก็จะกินของที่อาจจะไม่ได้มีอุ่นร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติของเขานะที่เขาจะต้องไปล่าไปกินแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของอ่าที่เอากลับมาเลี้ยงดูอย่างเงี้ยก็คือเราก็ให้ปกติทั่วไปนะครับแล้วแต่ว่าจะให้ทานแบบไหนเป็นบาร์ก็ได้เป็นอาหารเม็ดก็ได้นะฮะ
อ๋อ ผมบอกว่าฝรั่งเยอะใช่ไหมครับเอองานกิจกรรมอะไรดีครับ
อย่างที่บอกครับเขาซนพลังงานเขาเยอะงั้นเรื่องการฝึกเนี่ยก็คือจะต้องฝึกเขาบ่อยเพราะฉะนั้นเวลาพาไปเดินก็อย่างน้อยๆก็อยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะครับในการเดินออกกำลังกายนะครับ
สุดท้ายนี้น้องหมาเหมาะกับใครที่สุดครับ
เหมาะกับคนที่มีความใส่ใจค่อนข้างจะเยอะหน่อยก็คือในทั้งเรื่องการฝึกนะฮะการดูแลนะฮะเพราะว่าด้วยความซนของเขาพลังงานเยอะเพราะงั้นก่อนจะเลี้ยงศึกษาให้ดีก่อนพยายามเป็นผู้นำให้ได้เพราะว่าถ้าเราขัดเรื่องตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยเขาจะนำเราทันทีเลยนะครับเขามีความคิดเป็นตัวของตัวเองสูงเหมือนกันนะครับ
เต็มสิบให้คะแนนความเสี่ยงยากกี่คะแนนครับ
ความเลี้ยงยากผมให้อยู่ระดับหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดเราจะเจอบ่อยที่น้องไซจะโดนทำเป็นมีมในเรื่องของความซนนะเขาเป็นหนึ่งในความซนของคนไปแล้วที่แบบพอพูดถึงไซปุ๊บเนี่ยเขาจะนึกทันทีเลยว่ามันบ้องมันซนนะฮะ
<laughs> วันนี้ก็เรียนรู้พันธุ์ฮัสกี้เยอะมากแล้วนะครับคุณอาขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าอยากเรียนรู้พันธุ์อื่นๆใน PetParade อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่ออย่าพลาดวิดีโอเราต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับครับ